โอเค
5 4 3 2อ่ะพี่ต่อครับ Lazada 11 11วันนี้หน่อยครับ
ครับวันนี้ก็เป็นการมาร่วมแถลงข่าวของงานที่น่าจะอลังการที่สุดแห่งปีของ Lazada ครับเป็น Lazada 11 11 แล้วเราก็ยังกำลังอยู่กันที่ Lazada Trendy Space ครับเป็นพื้นที่จัดงานที่ลานพาร์คพารากอนมีตั้งแต่วันนี้ครับ10 11 12 3 วันครับ
ครับอย่างต่อก็มีโค้ดพิเศษสำหรับเราด้วยครับโค้ดอะไรยังไง
แน่นอนครับผม ถ้าใครใจดีและมีเวลาขึ้นให้ด้วยต่อ 11 11 โค้ด ขอบคุณครับ
<laughs>
นี่ไม่สะกดด้วย
เออ
ตอนพี่เล็งสินค้าอะไรใน
เออมีไหมครับ
ตอนนี้สีหน้าพี่ทุกคนคือไม่มีใครคิดจะขึ้นให้เลย
<laughs>
TOR 1111 CODE ครับ
อ่า จ้ะอ่ากดกันได้
เนาะพอใจเนาะ
อืม
เล็งไว้ยังคะ11
ต่อครับ
11นี้จะช็อปอะไร
item อะไรบ้างที่เราแบบ
ก็จริงๆแล้วในฐานะที่ผมเป็นแบบambassador ในฝั่งอิเล็กทรอนิกส์ต่อให้เขาจะมา
อ๋อ
theme beauty เราก็จะยังยืนหยัดว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็คุ้มนะครับ
เออ
หลากหลายแน่นอนไม่ว่าจะ gadget ของแต่งบ้านรวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆบอกเลยว่าในแอป Lazada ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ บอกเลยว่าที่เขาบอกว่ามันยิ่งลดเยอะครับ เวลาของมันชิ้นใหญ่ๆอย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย ซื้อเหอะ มันแบบ มันแบบเนี่ยดูหน้าผมน่าเข้าใจอะว่า มันคุ้มอะไรเงี้ยครับ
ให้พี่ต่อฝากหน่อยครับสำหรับ Lazada 11 11 ครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับแคมเปญ Lazada 11 11 นะครับผมเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีอลังการที่สุดแห่งปีแล้วก็ มีส่วนลดมากมายแล้วก็อยากให้มาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆทั้งที่หน้างานใน Lazada 11 11 Trendy Space นะครับผมรวมถึงการช็อปสุดคุ้มนะครับผมที่แอป Lazada รวมถึงใครที่ไม่ได้มาที่ Trendy Space ก็สามารถดูไลฟ์ได้ใน LazLive นะครับผมแล้วก็มีอีกเยอะมาก ฝากพรุ่งนี้ 11 11 ช่วยกันปั่นเทรนด์นะครับผม Lazada 11 11 TH ไปด้วยกันบอกเลยว่า พวกเราจะมาสร้างความสุขให้ทุกคนแน่นอนครับ
ต่อมาล่าสุดมีภาพออกมาแล้วกับยาย่ามีภาพละคร
รับละคร
ภาพจากผมเนี่ยแหละฮะใช่
เออ
ภาพ fitting
ไหม อ๋อ fitting
ยาย่า
เออ
ครับ
ออกมาแล้วแต่ที่วันนั้นพูดไปยังไม่มีภาพเนาะวันนี้มีภาพแล้ว
พูดไปเออ
ครับ
เป็นไปเช็ค feedback จากแฟนๆยังไงบ้าง
จริงๆเช็ค feedback จากพวกพี่ก่อนก็น่าจะดีนะ
<laughs>
ไม่พวกพี่เห็นว่าไง
ฮานะ
ฮะ
ฮาอยู่
ฮือฮานี่แปลว่าดี
เออดี
โอเค
เออ
ทุกคนที่ดูอยู่พวกพี่เขาฮือฮานะครับ
เออเรื่อง
แล้วต่อได้เช็คเองบ้างไหม feedback
คอมเมนต์อะไรเงี้ยเออ
ว่ามันเป็นยังไง
ก็เช็คครับเพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็มันรู้สึกเป็นเกียรติด้วยทีมนี้ด้วย เป็นแบบผู้จัดที่เป็นพี่สาวที่เราสนิท
ครับ
ได้นักแสดงที่เรารู้สึก respect เขา
อืม
พุ่มกับ
เออ
ที่ภาพชัดมากๆแล้วก็น่ารักด้วยในกองก็ดีใจครับที่ภาพมันออกมาแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะผมจะปล่อยภาพ
เออ
เขาเรียกอะไรอะเวิร์กช็อป ตั้งแต่วันที่ลงที่พวกเขาลงแล้วแต่ผมติดลงงาน มันก็เลย delay ใช่ ครับ แค่นั้นเองครับมีความสุขดีครับ
เออยังไงบ้างกับการร่วมงานกับพี่ย่าที่เราแบบว่าคิดภาพไว้อะไรเงี้ยพี่ต่อ
ก็ ไม่ยากอย่างที่คิดและไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่เกรงกันเพราะว่าเราก็เจอกันทั้งงานพรีเซนเตอร์อีเวนต์ต่างๆในทุกๆปีอยู่แล้วแต่ว่าสรุปก็คือเก่งตั้งแต่เวิร์กช็อป ใช่แต่ก็เหมือนจะทะลุกำแพงกันได้แล้วครับแล้วก็ เหมือน ผมว่าพี่ยาไม่ค่อยมีปัญหาผมอ่ะจะเหนื่อยกว่าเพราะว่า เล่นละคร ไม่เท่าเขาแล้วก็บวกกับพอมันมีความวินเทจเราจะไม่ใช่คำว่าพีเรียดเนาะ แต่มันก็มีจังหวะเฉพาะบางอย่างที่แบบ ไม่คุ้นชินสำหรับผมอะใช้คำนี้แล้วกันไม่อยากใช้คำว่ายากเพราะว่ายากแล้วมันดูเข้าถึงยาก มันง่ายแหละแต่มันไม่ชินครับ
แบบนี้เราต้องทำการบ้านหนักขนาดไหนคะต่อ
ผมก็พยายามแหละครับเพราะว่า คิวแรกเราก็เจอแบบ dialogue แบบ4หน้า A4 อ่ะ แล้วผมพูดคนเดียว แล้วฝนตกอีกถ่ายไม่เสร็จอีก <laughs> จะร้องไห้ ใช่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผม happy นะเพราะว่าพอมันเป็นโปรเจกต์ที่เป็น mood โรแมนติกอะครับ รู้สึกว่าดีใจที่ได้ทำโปรเจกต์อะไรที่คนน่าจะยิ้มได้มีความสุข
อืม
จากที่แบบที่ผ่านมาเรื่องที่เรารับมันจะดูเครียดๆด้วย character ด้วยอะไรใช่ไหมเรื่องนี้มันผ่อนคลายลงใช่ไหม
ใช่แล้วคนก็ชอบเข้าใจผิดว่า
ว่า
เราอะต้องรับแต่บทเครียดๆแล้วก็พยายามพูดแล้วพูดอีกว่าไม่ได้เครียดแบบแค่มัน
อืม
challenge ก็เลยเล่น
อืม
บอกเลยว่ามันมีวิธี challenge ที่ไม่เครียดเหมือนกัน
อืม
แต่หมายถึงว่าไม่ได้แปลว่าเรื่องมันไม่มีอะไรนะเรื่องมันมีอะไรมากเลยแหละแต่ว่าแค่เราไม่ได้กำลังพาคุณเข้าไปสู่โลกแห่งความจริงจังหรือความเครียดอะไรเงี้ย
เออ กับ
แต่หลายคนเล่น
ผู้จัด เออ
กับพอมาเล่นของพี่แอนอย่างเงี้ยคนอื่นเขาเครียดนะต่อเราไม่เครียดเลยเหรอ
ไม่เลย
เขาใจดี
เขาใจดีเนาะ
พูดตรงๆนะ ไม่ตรงรีวิวเลยครับ
เออ
โอ้
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่สำหรับผมคือ น่ารักมากใจดีมาก ถามไถ่ตลอด
ยังไม่ได้เริ่มหรือเปล่า
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มเนี่ยวีคแรกถ่ายเสร็จแล้วครับ
อืมแต่เราเห็นแบบว่าพอเขาพูดว่าพอพี่แอนมันจะโอ้โห
เขาไม่โหดคนนะเข้าใจผิด
มีโหดนะ โอ
ไม่เขายัง้ไม่ได้ออกหรือเปล่ามันยังไม่แบบโหยังไม่นี่ยังไม่เออมันยังไม่ได้ฉากแบบ
เขายังไม่ได้แบบ ซีนแบบพีคๆหรือเปล่าต่อ
หรือว่าเพราะต่อสนิทกับพี่แอน
พีคอ่ะต่อ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้มีมุม
เราเออ
หรือเพราะว่าเราหงายการ์ดก่อนตั้งแต่วันแรก
<laughs> เออ
หมายถึงว่าเราไม่รอให้เขาชาร์จเราเราชาร์จเขาก่อนเลย
เออ เออ
ไม่แต่มันเป็นสูตรผมนะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมชาร์จทีมตั้งแต่แรกมากกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันอะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงเราเป็นทีมเขานั่นแหละ
โอ้ เออต้องรีวิว
เขียนรีวิวให้พี่แอนใหม่
รีวิวใหม่พี่แอนใหม่
เอาสำหรับผมว่าเขาใจดีแล้วก็ ข้อดีที่สุดที่เจอตอนนี้ก็คือ ทุกความหวังดีของเขาอะมันดูออกว่าเขากำลังทำเพื่อโปรเจกต์นั่นแปลว่า พี่คนนี้มี passion กับโปรเจกต์ตัวเองมากๆใช่
เออ อืม
เพราะว่า
ดีครับ
เพราะว่า
เคมีเรากับพี่แอนค่อนข้างตรงกันก็เลยเข้าใจมุมการทำ
เราเกิดวันจันทร์เหมือนกันไง
เออ
ว่า
มีหลายสิ่งเหมือนกัน
เออก็คืออาจจะลบภาพไปเลยที่คนมองพี่แอนรวยต่อยืนยันว่า
ไม่ผมพูดจริงหมายถึงว่าเขาแค่จริงจังหรือเปล่า
อืม
แล้วหมายถึงว่าพอผมจริงจังอ่ะผมก็ไม่รู้สึกว่าความจริงจังนั้นมันโหดอ่ะ
อ๋อเพราะเราจริงจังกว่าเขา
อ๋อ เออ <laughs> ใช่ปะหรือยังไงต่อ
อันนี้บอกไม่ได้เดี๋ยวคนหาว่าผมเครียดอีกพี่ผมไม่ได้เครียด
เออ
เราไม่เครียดไม่เครียด
ผมชิล
นะ
เออ
ใช่ครับ
อ่ะ
ล่าสุด
นนนกูลเรื่องของเรา
เมื่อวานนนกูล
นนกุลเรารู้สึกว่าความลับที่เราปกปิดมามันได้แบบผ่อนคลายแล้วใช่ไหมคะ
เปิดใจแล้วนะเออคุยกับพี่แอฟ เออ
ผมไม่ได้ปิดอะไรเลยผมบอกแล้วผมไม่ได้ปิดแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องพูดเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
แล้วก็สัมภาษณ์อ่ะไม่ได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ยิ่งไม่มีความคิดเห็นก็ไปใหญ่
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเปิดคลิปนะ ใช่ไหม
<laughs> เปิดคลิป
ไม่มีเห็นผ่านตา
ไม่ต้อง
ไม่มีเออเขาเยอะนะ
เหรอต่อเพราะว่าเขาแชร์กันเยอะนะไม่มีผ่านตาบ้างเหรอ
โอ้ยให้ผมทำงานผมเถอะ
เออ
เราก็เนาะเดือนนี้ก็จะไม่มีวันว่างอยู่แล้วให้โอกาสกันหน่อยไม่แต่ผมรู้สึกว่า
แต่เรา
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอครับไม่ว่ามันจะออกทางไหนแต่ก็รู้สึกว่า จริงๆมันไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ชิลมากแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่แค่เราเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเรา คือหมายถึงว่าเราก็ ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติน่าจะดีกว่า
เหมือนพี่โดนว่าเลย
ไม่ใช่
เออนึกว่าเรื่องของ
โอ้รักที่สุด
เออ
ไม่
ต่อกวาดมาแบบ
หมายถึงว่า
เออ
มันเป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวแหละว่าแบบหมายถึงว่าถ้าเราคิดแทนเป็นเรื่องของเราเองเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก่อนหน้านี้นนท์เขามีมาปรึกษานะคะว่าเขาจะเอามาพูดหรืออะไรยังไงดี
เออ
นนท์เคยปรึกษาผมแต่ผมขอไม่บอกว่าเรื่องอะไรครับ
อืม
แต่คนก็มาอีกว่าเราก็เปิดเป็นที่ปรึกษาให้กับทางฝั่งพี่แอฟได้เหมือนกัน
เออ
ฮะ
หมายว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับทางฝั่งพี่แอฟ
เอาจริงทุกคนนะคิดมากคือคนเราอะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องปรึกษาเรื่องความรักตลอดเวลานะพี่มนุษย์เราทุกคนสามารถรักคนอื่นเป็นด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามาปรึกษาเราอะมันอาจจะไม่เกี่ยวเรื่องของเขาเลย หมายเป็นเรื่องอื่นเช่นแบบพี่ครับผมสนใจอยากชวนพี่เล่นซีรีส์อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
เออ
ใครจะรู้ฮะถูกไหม อะไรครับ
เออ <laughs>
น่ะเอาอีกแล้ว
spoil อะไรไหม อ่าไปนู่นแล้ว
เอาอีกแล้ว
เออ เออและ
ไม่มี spoil แล้วกันครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันเดี๋ยวถ้ามันออกมามันก็เท่ากับ spoil เองฮะแต่ถ้ามันยังไม่ออกมาก็ไม่เท่ากับ spoil
เออแต่พอเปิดหลายคนก็แบบเออ
ครับ
happy ชื่นชมคู่ของพี่นนท์เลยอะไรเงี้ยต่อ
นั่นเป็นเรื่องที่ดีผมรู้สึกว่าการที่เราคนเราเจอความรักที่ดีไม่ว่าจะคู่ของใครก็ตามเราควรจะได้รับแรง support เพราะว่าจริงๆแล้วการที่ทุกคนมีความรักที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีครับ มันไม่มีใครอยากได้ความรักไม่ดีหรือเปล่าถูกไหม ใช่
ก็เรียกว่าเรายินดีกับพี่สาวของเราเนาะที่แบบว่านี้เขามีความสุข happy
ไม่มีคนไม่มี ยินดี อ่าพี่นนท์
อันนี้คือชื่อพาดหัวหรือเปล่า
อ่าใช่
ทำไมรู้ทันพี่ตลอดเลยอะต่อ
เนี่ย ตั้งพาดหัวให้เลยเออ
ไม่เราสบตากันจนผมจับทางพี่ได้ประมาณนึง
อ๋อ
นั่นแน่
เออ
ชอบตั้งพาดหัวจากคำถาม
เออ
ไม่รู้ครับหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่อีเวนต์รอบที่แล้ว ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าตัวเองจะพูดมากไปเพราะสุดท้ายมันไม่ใช่ ชีวิตเรา เรากลัวเหมือนกันนะอันนั้นอ่ะยังดีที่พี่เราเขาโอเคอยู่เราไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราพูดเยอะๆเดี๋ยวเขาไม่โอเคมันจะไม่ดี
เออ
ให้ผมรักษา relation อันดีไว้กับทุกคนเถอะ
เออ
แต่อย่างน้อยมันก็เป็น feedback ที่ดี
ที่แบบที่ดีที่เรา
ว่าเราก็ไม่ได้แบบ
เออ
ไปพูดพาดพิงอะไรมากมีความคิดเห็น
ใช่
วันนี้เราเลยไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้เยอะสักเท่าไหร่
เออ ดูแบบ
พี่คิดว่ามีครั้งไหนผมอยากพูดเหรอครับ
แต่แกที่ต่อให้
นี่ถ้าผมไม่รักพวกพี่ผมไม่ตอบหรอก
เออเพราะพี่ก็รักต่อ
ฮะ เนี่ยพาดหัวเลยรักนักข่าวขนาดไหนพาดไปเลย
พาดหัวเลย เอ อ
work
แสดงว่าหลังจากที่คราวที่แล้วต่อให้สัมภาษณ์ไปก็ได้คุยกับพี่แอฟอยู่เหมือนกันเรื่องที่
คุย สายตรงมาเลย
ว่าไง
อ๋อเขาสายต้องหาเราเหรอ
เขาว่าไงว่าไงบ้างพี่ต่อ
ขนลุกอย่างนี้เลย จริง ชื่อขึ้นปั๊บพรึบ
เริ่มเลยเออ
หลังจากสัมภาษณ์แล้วเขาโทรมาเลยเหรอ
ไม่คือตอนนั้นน่ะเราก็ตอบด้วย instinct อ่ะมันสัญชาตญาณมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเออไม่น่าพูดอะไรไม่ดีหรอกมั้ง
อืม เออ
แต่แบบพอได้เห็นชื่อเขาอ่ะมันมีความไม่แน่ใจคือว่าวิ
เออ
มีอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พี่แอฟเขาว่ายังไงบ้างต่อ
ไม่แต่สุดท้ายก็คือเขาไม่รับสายผมผมจะโทรไป Happy Birthday เขา
อ๋อ
แค่นั้น
แต่ที่เขาโทรมาแล้วเราขนลุกอะ
ก็จบไป เออแล้ว
คิดไปเอง ไม่แต่มีคุยเรื่องสัมภาษณ์นิดหน่อยแต่ไม่ลง detail แล้วกันเนาะ
อ๋อ ก็ยินดีนะ
ไม่ใช่เรื่องของผมครับ แม่จะเอาให้ได้เลยนะ
เขาได้พาดหัวแล้วพอแล้วโอเคขอบคุณพี่ต่อครับขอบคุณครับ
ดีกว่าเนาะดีกว่า
พาดหัวเลยนะ